พลังที่ดีที่สุดที่กำลังเข้ามาหาคุณในตอนนี้คือเรื่องใดนะคะ พลังแห่งชีวิตที่ดีที่สุด ที่กำลังเข้ามาชีวิตของคุณในตอนนี้คือเรื่องใดนะ พลังแห่งความสำเร็จ พลังแห่งจักรวาล พลังแห่งตัวตนของคุณ พลังภายในของคุณที่แข็งแกร่งสิ่งใดก็ได้นะโค้ชไม่รู้นะ เรามาดูพลังงานของ ชาวเรดอมในครั้งนี้ก่อนนะคะ พลังแห่งชีวิต ที่ดีที่สุด ที่จะเข้ามาชีวิตของคุณต่อจากนี้คือเรื่องใดนะ พลังแห่งชีวิต ที่จะเข้ามา เป็นพรหมลิขิตกับชีวิตคุณต่อจากนี้คือเรื่องใดนะคะ ชีวิตของคนเราเปลี่ยนแปลงได้เสมอไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคุณต้องเชื่อก่อนนะคะว่าคุณสามารถจะเป็นคนใหม่คุณสามารถจะพลิกชะตาฟ้าลิขิตของคุณได้ คุณต้องมีความเชื่อก่อนนะ ก่อนที่คุณจะลงมือทำ3เหรียญนี่ไง3ถ้วยว้าว3ถ้วยนี่เฉลิมฉลองไปเลยว้าวว้าวพลังของคุณมีความสดใสมีความร่าเริงคุณเป็นไพ่6ถ้วยนี่คือ เหมือนคุณมีความรักความปรารถนาให้ตัวเองคุณมีความรักความปรารถนาดีให้ผู้คนมันเป็นไพ่ถ้วย3ถ้วย3เหรียญนี่คือการที่คุณเห็นคุณค่าตัวเอง คุณรับรู้ศักยภาพตัวตนของคุณอย่างเต็มเปี่ยมนะผู้คนก็เห็นมองเห็นสิ่งที่คุณเป็นด้วยนะผู้คนชื่นชอบชื่นชมมาเฉลิมฉลองยินดีคุณสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็น นี่คือการถูกมองเห็นการถูก ชอบจาก ภายนอกแต่คุณก็สามารถจะเป็นความชอบภายในของคุณเองได้ที่คุณรักตัวเองได้ คุณรักคนอื่นได้ด้วยนะพลังการเป็นผู้รับผู้ให้ที่ดีมันเต็มแล้วนะสิ่งที่คุณเห็นคุณมีใจที่เต็ม มาเป็นไพ่ King of Pentacles การเห็นคุณค่าตัวตน ของตัวคุณนี่แหละคือพลังนะคุณเป็นพลังแห่งการเป็นทุกสิ่งทุกอย่างตัวคุณเองพลังแห่ง King เหรียญนี่คือการคุณเห็นคุณค่าในทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณมี คุณรับรู้ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตของคุณคนใครจะมองคุณยังไงไม่ทราบแต่คุณเลือกที่จะคิดพูดทำสิ่งใดของตัวเองก็ได้คุณมีสิทธิ์เลือกคุณรู้แล้วว่าชีวิตคุณคุณผู้ลิขิตนะสิ่งที่โค้ชเห็นเรามาดูกันนะคะว่า พลังแห่งชีวิตที่เข้ามาลิขิตชีวิตคุณต่อจากนี้พลัง ชีวิตที่คุณไม่คิดไม่คาดก็ได้นะสิ่งใดที่จะมาลิขิตชีวิตของคุณต่อจากนี้ที่คุณไม่คาดคิดที่จะเข้ามาลิขิตชีวิตของคุณนะคะพลังนี้ ของคุณ มาจากด้านใดพลังจากเรื่องไหนใครก็ได้นะคะเป็นพลังที่จะเข้ามา support คุณ มาลิขิตเป็นสิ่งใหม่พลังที่คุณไม่คาดคิดนี่แหละ ว้าว The Chariot Chariot สองถ้วย ว้าวสองถ้วย จะมีหกถ้วย มีสองถ้วย มีสามถ้วย ว้าวว้าว Hierophant ว้าว High Priestess High Priestess ขออภัยนะคะ High Priestess The Hermit ว้าว Hierophant เราพูด Hierophant Hierophant ก็มานะ Hermit มาคู่กับ Hermit ว้าว พลังชีวิต พลังชีวิตที่คุณไม่คาดคิดสิ่งใดที่เข้ามากับในชีวิตคุณต่ออย่างนี้นะ พลังที่คุณไม่คาดคิด พลังแห่งการเป็น ว้าว คุณค้นพบเส้นทาง คุณจะเปิดโลกของคุณเองด้วยตัวคุณเอง คุณจะส่องพลังออกไปนะ คุณจะเป็นเหมือนดังกระจกนะที่สะท้อนผู้คนให้ได้รู้จักตัวเอง คุณจะเป็นเหมือนกับเป็นผู้นำนะ ต่อจากนี้คุณจะนำเทรนนะ คุณอยู่ในจุดไหนก็ได้ คุณจะเป็นครู คุณจะนำเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คุณมีกระจกสะท้อนให้ผู้คนได้เห็น ได้รับรู้ว่าการที่คนเราเป็นอย่างไร คุณส่งสิ่งใดออกไป คุณย่อมได้สิ่งนั้นเป็นพลังนะ การที่คุณคนทุกคนนะ ไม่ใช่จำกัดว่าคุณนะ การที่คนส่งพลังออกไป มันก็จะสะท้อนกลับมา คุณพูดอะไรออกไป มันก็สะท้อนกลับมา คุณคิดอะไร มันก็จะสะท้อนกลับมา กับตัวคุณหมดเลย การที่คุณรู้แล้ว คุณตื่นแล้ว พลังของคุณเกิดจากการที่คุณเป็นผู้ที่กล้านะ กล้า กล้า กล้านำ กล้าเป็นผู้ที่จะดึงธนูและจะง้างออกไป คุณมีเป้าหมายแล้วคุณจะเป็นใคร คุณลงมือทำนะ คุณเป็นนักปฏิบัติ สิ่งที่คุณเห็นต่อจากนี้ คุณเป็นผู้ที่เป็นผู้สร้าง เส้นทางของตัวคุณเองนะ การที่คุณเป็น Chariot ใบนี้ เป็นไพ่ที่ เดี๋ยวขอโทษนะคะ คันจมูก The Chariot นี่คือการที่คุณง้างออกไปนี่คุณมีเป้าหมายแล้วนะ ว่าคุณ ตอนนี้ฉันเป็นใคร ฉันจะลิขิตสิ่งใดออกไป ฉันจะยื่นอะไรออกไป คุณจะส่งเป้าหมายอะไรออกไป นี่คือเป็นสิ่งที่คุณคิดดีทำดีแล้วนะ คุณทำได้ คุณจะทำได้ เป้าหมายของคุณมี และคุณจะทำได้ดีตอนนี้ การที่คุณจะส่งพลังออกไป มันเป็นสิ่งที่ชัดเจนนะ เป็นเป้าหมาย เป็นความสุข เป็นความรัก ความปรารถนาดีของคุณนี่แหละ การที่คุณเป็นความสุขของตัวคุณเองนี่แหละ มันเป็นพลังนะ สิ่งที่คุณเห็น เป็นพลังบวก เป็นความสุข เป็นความรัก คุณจะพบคู่รัก คุณจะเป็นคนที่มีคนมารักคุณก็ด้วยก็ได้ แล้วคุณก็เป็นคนที่รักผู้อื่นได้ คุณรักตัวเองด้วย แล้วคุณก็จะรักผู้อื่นได้ เป็นพลังนะ เป็นพลังบวกนะ การที่คนเรารักผู้อื่นได้ รักตัวเองได้ นี่คือพลัง เป็นพลังบวกชั้นดีนะ การที่เรา จะถูกรักหรือเราจะ รักผู้อื่นได้นี่คือเป็นพลังหมดเลยนะการที่เรารักแบบไร้เงื่อนไขรักแบบ ไม่ใช่ว่าเรามีอะไรให้เขาหมดอย่างนี้ไม่ใช่การที่รักแบบไร้เงื่อนไขคือเราไม่ต้อง จะตอบแทนฉันหรือไม่คุณจะรักตอบฉันหรือไม่มันไม่ใช่ประเด็นคุณจะไม่ยึดติดนะการที่เป็นคุณ การที่คุณเฉลิมฉลองเห็นไหมสองถ้วยสามถ้วยนี่คือการเฉลิมฉลองกับพลังบวกภายในของคุณนะการที่คุณรัก แบบ เห็นไหมคะเป็นการให้นะการให้แบบปรารถนาดีนะรักแบบปรารถนาดี มันเป็นพลังนะเป็นพลังบวกนะสิ่งที่คุณเห็นเป็นไพ่หกถ้วยนี่คือความปรารถนาดีที่คุณมี มันส่งต่อมาและต่อจากนี้เหมือนกับคุณอยู่จุดไหนคุณก็ถูกรักด้วยนะคุณจะถูกรักจากพลังที่อยู่รอบตัวคุณไม่จำกัดว่าต้องเป็นหนุ่มสาวพลังแห่งการที่ คุณจะถูกเมตตาจากเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณสิ่งใดก็ได้นะการที่คุณถูกรักถูก support จากพลังบริสุทธิ์พลังแห่ง นางฟ้าพลังแห่งครูบาอาจารย์พลังแห่ง ผู้ตื่นผู้รู้พลังแห่งจักรวาลนะเป็นไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่คนมี sense sixth sense ไพ่ High Priestess นี่คือนักบวชหญิงที่มีพลังนะมีพลังแห่งการ อ่านใจนะอ่านใจตัวตนอ่านใจผู้คนได้คุณก็จะเป็นคนที่สามารถจะอ่านตัวเองได้และคุณก็จะอ่านผู้คนได้ด้วยการที่กระจกของคุณจะท้อนออกไปนี่คุณ มองเห็นนะว่าผู้คนคิดพูดทำอย่างไรคุณรู้คุณเห็นคุณรับรู้พลังนะคุณเป็นพลังของคุณ ที่ คุณไม่คาดคิดนี่แหละพลังชีวิตที่คุณไม่คาดคิดที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณต่อจากนี้นั่นเองมาเป็น The Hermit เห็นไหมคะ The High Priestess Hermit นี่คือปัญญา เหมือนคุณเป็นคุณที่ อิ่มเต็มได้ด้วยตัวเองคุณชื่นชมชื่นชอบสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณมีคุณพอใจ การที่เราพอใจตัวเองก่อนนี่คือพลังนะการที่คุณจะรู้สึกไม่ทุกข์ร้อนมากนะคุณอาจจะอยู่ในจุดไหนคุณไม่ต้องร่ำรวยกว่าใครคุณไม่ต้องสวยหล่อกว่าใคร เมื่อคุณพอใจตัวเองเมื่อไหร่นี่คือพลังเป็นพลังหมดเลยนะพลังบวกพลังออร่าของคุณจะออกมาเต็มนะสิ่งที่พลังชีวิตของคุณที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณต่อจากนี้สิ่งที่คุณไม่คาดคิดนี่แหละการที่คุณเป็นคุณ ที่คุณชอบตัวเองในสิ่งที่คุณมีคุณยินดีสิ่งที่คุณเป็นเป็นพลังเป็นความสุข เป็นความพอดีเป็นความพอใจ เราไม่สามารถหาซื้อได้นะพลังความพอดีพอใจในตัวเองนี่คือคุณต้องสร้างคุณเป็นผู้สร้างตอนนี้คุณเห็นนะพลังชีวิตที่เข้ามาคุณไม่คาดคิดเพราะคุณเป็นผู้สร้าง เป็นความสุข คุณเป็นความฉ่ำเย็นของตัวเองคุณอยู่ใน มีทั้งไฟมีทั้งแสงแห่งปัญญา ครอบคุณลงมาแล้วนะคุณจะเป็นครูของตัวเองคุณจะเป็นครูของผู้คนพลังพิเศษที่คุณไม่คาดคิดที่เข้ามาชีวิตของคุณต่อจากนี้เป็นไพ่ Hierophant เห็นไหมคะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ มีปัญญาคุณมีความดีเป็นสรณะต่อจากนี้สิ่งที่คุณเห็นคุณจะมีความดีนำทางนะคุณจะมีความสุขนำทางคุณจะมีความพอใจนำทางคุณจะมี ความยินดีกับตัวเองคุณจะยินดีผู้อื่นได้คุณจะ พร้อมที่จะยินดีกับผู้อื่นที่ เป็นสุข คุณก็เป็นสุขด้วย เป็นความรู้สึก ที่คุณ พร้อมที่จะ น้อมรับนะน้อมรับ ทุกสิ่งทุกอย่าง รอบๆตัวคุณคุณพร้อมรับนะเหตุการณ์ที่เกิดคุณเหมือนคุณตั้งมั่นแล้วนะอาจจะพรุ่งนี้อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้กับคุณก็ได้ แต่คุณจะมีสติตั้งรับ เรื่องราวทุกเรื่องราวนะคุณเกิดปัญญาการที่คุณหนักแน่นนะการที่คุณเป็นคุณที่คุณรักตัวเองได้รักคุณ ด้วยการที่คุณถูก support จากพลังแห่ง ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งจักรวาลที่มองเห็นแล้วนะว่าคุณมาเดินมาถูกทางคุณเลือก เป็นเลือกที่ปฏิบัติของคุณนั่นเองสิ่งใดที่คุณควรรู้เพิ่มเติมนะ มาเปิดไพ่ Key of Life ให้คุณกันนะคะชาว Random พลังแห่งชีวิตที่จะเข้ามาที่โดยคุณไม่คาดคิดคือเรื่องใดนะสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้พลังแห่ง ความรักในตัวตนคุณจะถูกรักจากผู้คนคุณจะรักตัวเองได้คุณรักผู้อื่นได้ด้วยพลังแห่งรักไร้เงื่อนไข พลังแห่งความดีพลังแห่งความบริสุทธิ์ใจของคุณนี่แหละพลังแห่งการที่คุณไม่เอาเปรียบใคร คุณไม่เบียดเบียนตัวเองคุณไม่เบียดเบียนใครเริ่มต้นเบื้องต้นจากคุณได้หมดเลยพลังนะคุณเป็นพลัง ที่ดีกับโลกใบนี้พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณก็เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณเองนะสิ่งคุณเห็นมองเห็นนะ ผ่านไพ่คุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ก่อจากกำเนิดมาเกิดการที่คุณลงมือทำนะลงมือปฏิบัติ คุณอ่านตัวเองได้คุณมองตัวเองออกคุณมองผู้อื่นเป็นแล้วนะเป็นพลังนะ มาถามไพ่ Key of Life คุณนะสิ่งใดคุณควรรู้เพิ่มเติมนะคะ ให้ไพ่ Key of Life แนะนำคุณนะ <coughs> ว้าวหนีไม่พ้น อะไรนะเหมือนที่ว่าเวลาก็สวดกันนะว่า ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเป็นสัจธรรมนะคุณอาจจะ เชื่อในสัจธรรมของโลกใบนี้การเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้ดับไปความเจริญรุ่งเรือง เข้ามาชีวิตคุณต่อจากนี้ที่ไม่คุณคาดคิดนี่แหละเพราะคุณมีประสบการณ์นะ การที่คุณมีประสบการณ์คุณหาประสบการณ์การหมดไฟ การใช้ไอเดียสร้างสรรค์ หมดไฟ ถ้าคุณหมดไฟนะคุณก็จะไม่เกิดไอเดียนะให้คุณรับรู้ว่าการที่คนเรา จะ สร้างสรรค์สิ่งใด ก็ต้องเกิดจากคุณมีไอเดียนะอย่าการที่คุณหมดไฟทำให้คุณไม่มีไอเดียได้ตอนนี้คุณต้องคิดพูดทำสิ่งใดมันเกิดไอเดียได้เสมอให้คุณหาประสบการณ์ความเจริญรุ่งเรือง มาถึงคุณนะการที่คนเราหมดไฟนี่มันไม่ใช่ สิ่งที่ พึงปรารถนาในชีวิตของผู้คนที่ต้องการ เป็นความมั่นคงจากภายใน การที่เราหมดไฟไม่ศรัทธาตัวเอง ไม่ศรัทธาในผู้อื่นนี่คือพลังลบ แต่คุณจะเป็นคุณที่เป็นความถึงพร้อม การใช้ไอเดียในการสร้างสรรค์ การหาประสบการณ์ สร้างความเจริญรุ่งเรือง เป็นสิ่งที่คุณสามารถจะทำได้ ต่อจากนี้เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาเพื่อคุณนะ พลังแห่งที่คุณไม่คาดคิดความเจริญความก้าวหน้าที่คุณไม่คาดคิด การคิดนอกกรอบสิ่งใดก็ได้ การใช้ไอเดีย การคิดนอกกรอบนี่ทำให้คุณเด่นดังที่มองเห็นนะ ทั้งสีของใบนี้มันเป็นสีแห่งพระจันทร์นะพระจันทร์เสี้ยว พระจันทร์เสี้ยวและมีไฟอยู่ด้านปลายนี่คือพระจันทร์เสี้ยวที่เกิดปัญญา จากการที่คุณรู้และลึกรู้จากภายในนำพาตัวตนของคุณเป็นความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ฮะหนีไม่พ้นมีสองใบ ถ้าคุณกำลังทำสิ่งใดอยู่ ต่อจากนี้การงานคนรักสิ่งใดก็ได้ที่คุณจะหนีไม่พ้นนะ สิ่งที่โค้ชเห็นนะ การงานที่ใช่ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนวทางของคุณที่เกิดมาเพื่อเป็นครูของตัวเอง คุณจะเป็นครูผู้คนนี่คุณจะหนีไม่พ้นนั่นเองนะไปหนีไม่พ้นออกมาสองใบ <laughs> เป็นความยิ่งใหญ่นะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้จะเป็นความยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่คาดคิดนะว่าคุณจะไปอยู่ถึงชีวิตของคุณในจุดนี้ก็ได้นะ เป็นพลังนะ ที่คุณเก็บหอมรอมริบประสบการณ์ที่ผ่านมามาทำให้คุณเติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณนั่นเองนะการที่คุณจะยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ ให้คุณอยากรู้อยากเห็นสิ่งใด ให้คุณลงมือทำนะ คุณอยากเป็นใคร ก็คือเป็นพลังแห่งการที่คุณจะเป็นผู้สร้าง ความยิ่งใหญ่ก็จะเกิดมาจากที่เราเป็นผู้สร้างนั่นเอง การคิดพูด การคิดนอกกรอบสิ่งใดก็ได้ การที่เราจะไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือนเรานี่แหละเป็นพลังนะ เป็นพลังบวกสำหรับตัวตนของชาวเรนดอมในครั้งนี้นะคะสำหรับที่นี้ก็น่าก็ขอขอบคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นฝันกำลังใจคนนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ